กระดูกข้างล่างบางมากๆค่ะ เกือบปักรากเทียมไม่ได้ ดีใจมากๆ เสียน้ำตากันมาแล้วเพราะว่ากลัวมันจะทำไม่ได้ ขอบคุณมากๆ ของฝากอลังการทุกครั้งดีใจด้วยทุกๆอย่างเสร็จสิ้นไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็คนไข้จากญี่ปุ่นนะ เอามาม่ามาให้หมอใช่ไหมคือบอกว่า ถ้าให้สามคำเลยอ่ะก็คือมือเลี่ยมทอง แล้วบอกว่าทีมงานของหมอทุกคนเป็นแบบนั้นขอบคุณนะคะ อีกเคสเป็นคุณป้าที่มาจากโอ้โหไม่อยากใช้คำว่าคุณป้าเลยเขาดูแข็งแรงมากแต่อายุเยอะแล้วนะ มาจากเมืองนอกค่ะ บ้านอยู่สุพรรณมาหาหมอปักรากเทียมเสร็จปุ๊บมาตัดไหมกับหมอด้วยโหเก่งเดินทางมากๆเอาของฝากมาให้เพราะว่าเคยเห็นคลิปว่าหมอชอบทาน ขอบคุณมากค่ะ อีกเคสที่แบบประทับใจมากๆ คนไข้เดินทางมาหาหมอขับรถมาแบบสิบเอ็ดชั่วโมง มาหาหมอน่าจะครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ อ่าเขามากันสองคนอีกคนนึงอ่าปักรากเทียมใส่ปักใส่กันอยู่แบบนี้ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเนี่ยคือด้วยความที่ฟันติดเชื้อมาเยอะมากๆ เราคิดว่าอาจจะทำรากเทียมไม่ได้ รอกันมาแล้วให้กระดูกขึ้นประมาณหกเดือนก็ยังไม่ขึ้น เออ จนกระทั่งครั้งเนี้ยเดือน เดือนที่เก้าแล้วอะแล้วคนไข้บอกว่าไปหาหมอที่ใกล้ๆแล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันยากมากเลยนะ ท้ายสุดทำได้ค่ะปักไม่นานนะ น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีที่ประทับใจคนไข้เข้ามาวันนี้คนไข้รอนานมากๆ คนไข้บอกว่าโหวันนี้หมอคงเหนื่อยมากๆเลยอะคือขอบคุณมากแล้วขอบคุณในความเก่งของตัวเองที่ทำให้สามารถช่วยเหลือคนไข้ได้แบบ